วันนี้ก็มารีวิวตัวไขควงกระแทกนะครับ จาก Lazada นะครับ ซื้อมาจาก Lazada ในราคา สามร้อยสี่สิบ กว่าบาทนะครับ เป็นตัวเครื่องเปล่านะครับ ในตัวเครื่องก็จะมีเป็นตัวมอเตอร์ brushless นะครับ เป็น brushless เทคโนโลยีนะครับ ก็มีโหมดปุ่มปรับ fast แล้วก็ slow นะครับ ปรับเร็วปรับช้านะครับ ส่วนตัวเครื่องก็มียางหุ้มยางกันกระแทกไม้นะครับ แล้วก็เป็นยางกันลื่นนะครับ ด้านหน้าก็มีตัวพลาสติกครอบนะครับ แล้วก็ยางกันกระแทก ก็สามารถใช้ได้กับตัวแบตของ pumpkin แล้วก็ makita นะครับ ก็สามารถปรับโหมดได้นะครับ สามารถปรับโหมดเป็นโหมด ช้าและก็เร็วได้นะครับ ซื้อมาสำหรับใช้ในการขันน็อตขันสกรู โดยเฉพาะนะครับ ก็มาทดสอบการใช้งานเลยครับ อันนี้ก็ทำการเจาะไม้นะครับ ใช้ตัวบล็อกตัวนี้เป็นเจาะไม้เนื้อแข็งนะครับ ไม้ประดู่ครับก็มาทดสอบด้วยน็อตสกรูครับ ขนาดเอ่อสองนิ้วกับสามนิ้วครึ่งนะครับ ยิงไม้ประดู่ครับ เป็นไม้เนื้อแข็งค่อนข้างแข็งนะครับ ก็ยิงลงโอเคนะครับ แรงบิดแรง torque ถือว่าโอเคอยู่ครับ แต่ระยะเวลาการใช้งานนะครับ ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ ยิงเข้าได้ง่ายถือว่าโอเคนะครับ ก็ทดสอบยิง สกรูที่เป็นหัวแฉกนะครับ